สวัสดีค่ะ ชื่อสโรชาเชื่อมสกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อป๊อปค่ะ เล่นตั้งแต่8 ขวบค่ะ ตอนแรกเล่นหมากรุกไทยก่อนค่ะ แล้วก็ฝึกสากลทีหลังค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ครุศาสตร์จุฬาค่ะ ปีหนึ่ง
น้องป๊อบยังคงเปิดหลักสูตรทำอาหารเสิร์ฟยำใส่ทีมกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง
ก็ตกใจนิดนึงค่ะ เพราะปกติเล่นหมากรุกก็ไม่มีคนมาถ่ายรูปอะไรด้วยอะไรอีกมากมาย ใช่ค่ะ โอ้โห น่าจะเป็นกระดานที่ เล่นกับเวียดนามค่ะ ได้เหรียญทองแดงซีเกมค่ะ
ขอเหรียญทอง
ประเภ ททีมค่ะ ก็ปกติหนูก็ดูหนังฟังเพลงไปเรื่อยๆ
มีแนวหนังที่ชอบไหม
ชอบแบบว่าเป็นพวกอเวนเจอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อชอบแบบพวกรวมพลังอะไร
ใช่ค่ะใช่ มีแน่นอนค่ะตั้งแต่เด็กๆก็แพ้ก็เรื่องปกติก็ต้องร้องไห้เป็นธรรมดาเพราะว่ารู้สึกเสียใจแต่ว่าโตมาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ใช่ค่ะ ก็มันเหมือนซ้อมหลังเลิกเรียนเอาค่ะเพราะว่าตอนนั้นมันก็เด็กๆอยู่ก็เรียนหนังสืออยู่ด้วยแล้วก็หาเวลาว่างซ้อมเอาก็ประมาณน่าจะประมาณ4 ชั่วโมงนานนานมากแล้วค่ะ
ต่อวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูเริ่มเรียนตั้งแต่อนุบาลเพราะโรงเรียนตั้งแต่อนุบาลค่ะเขามีคลาสสอนแล้วก็ครูเป็นคนชวนมาแล้วก็เริ่มเล่นมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็ลองแข่งแล้วก็ติดใจก็เลยแข่งมาเรื่อยๆ ก็หมั่นดูคลิปใน YouTube แล้วก็มีreference อะไรก็ หาในอินเทอร์เน็ตอะไรก็ดูได้ค่ะ ช่องฆราวาสผู้ใฝ่รู้ค่ะ อันนี้ ดูหลายคลิปเลย
นี่มันตอบเป็นนะเนี่ยใครสอนมันตอบปะเนี่ย
เออพี่ชงมาขนาดนี้
ถามมาครับตอบ
ครับตอบแล้วชัดเลย
ค่ะติดค่ะได้เป็นที่หนึ่งค่ะ
เป็นที่หนึ่งแล้วก็จะไปเจอกันถ้าเกิดว่าจะติดตามการแข่งขันของน้องป๊อปเนี่ยรายการต่อไปเนี่ยคือรายการอะไรครับ
เดือนกันยานี้มีแข่งที่เอเชียนเกมค่ะที่ประเทศจีน
อ๋อเป็นตัวแทนไปด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอีกแมตช์หนึ่งก็คือตรงนี้ที่คัดกันเสร็จก็จะเป็น
จะเป็นคัดตัวไปโอลิมเปียดค่ะ
ของโอลิมเปียสนะครับแล้วอาเซียนอินดอร์นี่ต้องลงไหม
ใช่ค่ะ อาเซียนอินดอร์น่าจะเป็นปีหน้าค่ะก็ได้ลงเหมือนกันค่ะ
โอเคก็คือเป็นตัวแทนประเทศไทยยาวๆ
ใช่ค่ะ ก็บางคนอาจจะคิดว่าหมากรุกมันยากนะคะแล้วก็อาจจะแบบอาจจะคิดว่าน่าเบื่อแต่ว่าหมากรุกมันก็มีความสนุกของมันค่ะต้องค่อยๆค่อยๆเล่นแล้วก็ต้องพยายามอดทนนิดนึงช่วงแรกๆมันก็อาจจะแบบรู้สึกน่าเบื่อหน่อยแต่ว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆมันจะสนุกแน่นอนค่ะ ได้ค่ะติดต่อทาง Facebook ก็ได้ค่ะ
ชื่อว่า
เอ่อป๊อปสโลชาค่ะ
ป๊อปสโลชานะโอเคขอบคุณมากครับน้องป๊อปนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตท.รวมพลคนรักหมากรุกไทยงานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียง650 บาทเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ @makrukthai ได้นะครับ